เพชรพารวยสวัสดีพี่สู่ผู้สุคน มาแล้วพี่น้อง เซียนบ้านนามาแล้วพี่น้อง เซียนบ้านนานี่บนนี่บ่เขาได้อพี่น้องหลักร้อยก็บ่เขา หลักร้อยเพิ่นให้4กับ6มันก็บ่เขาหลักร้อยเพราะว่ามันเป็นหลักมันเป็นศูนย์ บนนี่ก็บ่เขานะพี่น้อง ส่วนจับคู่เนี่ยเป็น26เลขออก63แต่ว่า ล่างบัดให้วิ่ง3บัดไปขึ้นบน ส่วนจับคู่นี่ก็5 3 6 3 7 3ไปขึ้นบนไหมพี่น้อง36 63นี่ไปขึ้นบนเนาะพี่น้องก็จะเสียดาย ให้ล่างขึ้นบน ที่จริงแล้วตะกี้ เซียนมันหน้าตะกี้เพิ่นให้ คือเพิ่นให้เป็นบนล่างเนาะตะกอนนี่ เพิ่นให้เป็นบนล่างมาเก้าคู่เก้าชุด บัดที่นี่เพิ่นว่ามันหลายเพิ่นก็เลยมาแยกให้เป็นบนให้เป็นล่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาแยกของเซียนมันหน้าตะกี้ตะกอนเพิ่นให้เก้าคู่บนล่าง ไปกลับนี่มันหลายพระท่านเพิ่นก็เลยมาแยกให้เป็นบนล่างบนก็3คู่ล่างก็3คู่เพราะว่าไปกลับมันก็หลายอยู่แล้วเนาะพี่น้อง3คู่นี่ก็หลายอยู่พี่น้องไปกลับมันก็หลาย3คู่สิไปกลับก็คือ6คู่ล่างก็6คู่มันก็หลายเพิ่นก็เลยมาแยกตะกี้ตะกอนเนี่ยเพิ่นให้เก้าคู่เซียนมันหน้านะพี่น้องเอามาแล้วพี่น้องบาดนี้ ให้ล่างขึ้นบน พี่น้องท่านใดอยากเข้ากลุ่มก็สิมีห้าน้อย มีลาวพัฒนาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเข้ากลุ่มนี่คือเข้าฟรีเด้อพี่น้อง ID LINE มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ID LINE มาได้ แต่โทรมาเบอร์นี้บ่ติดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือ ID LINE คันโทรมาเบอร์นี้สิบ่ติด 0808576680นะพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องอยากแบ่งปัน รัฐบาลไทยหรือว่าลาวเด้อพี่น้องให้โทรมาเบอร์นี้ อันเบอร์มึงนึงหัน ID LINE อันเบอร์นี้จังแม่นเบอร์โทรศัพท์เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์นี้ 0929 180 73ตัว777นี่จังแม่นเด้อพี่น้องเด้อ อันเบอร์นี้นี่คือ ID LINE คันโทรมาเบอร์นี้สิบ่ติด ถ้าพี่น้องท่านใดอยากช่วยอยากซอย ซ่องมาแดง เนาะพี่น้อง FC ที่ถามหาซ่องมาแดง ถ้าค่อยซ่องมาแดงหลายๆกะ แล้วอย่าพิจารณาได้พี่น้องเด้อ10 บาท20 บาทกับบ่ได้ว่ากัน เดี๋ยวแอดสิเขียนอันนี้ให้ เพื่อพี่น้องอยากซอย เพื่อพี่น้องอยากซอย 413 413 422 4 เอา 4 แล้วก็ 2 4 7 เอา ตัวแหล่ๆ นี่ก็คือหมายเลขบัญชีเด้อพี่น้องเด้อ หมายเลขบัญชี ข้างล่างนี่เด้อพี่น้อง อันนี้เบอร์โทร อันนี้หมายเลขบัญชี ถ้าพี่น้องอยากซอย อยากช่วย ซองม้าแดงเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนี้พี่น้อง เอามาตามแนวทางของเซียนบ้านนากัน 16 2567 เซียนบ้านนา บน บนวิ่ง 1 บนให้วิ่ง 1 อย่าลงล่างเด้อ คืองวดที่แล้วให้ล่างขึ้นบน ส่วนจับคู่ 14 หน่วย คือมาตรงกับวันวาเลนไทน์แต่เนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ วันคู่ว่าตะขีบ่มาเห็นบ่มา61มาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าบ่มามาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยว่าบ่ใครออกก็มาอยู่ ว่าบ่ใครออกวานขีบ่มาเห็นบ่มาบ่61วันคู่ วันที่16อันนี้ก็จะลืมเด้อพี่น้องเอ้ย14กุมภานี่วัน14กุมภา กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อกลับตัวน้ำจะลืมกลับตัวน้ำ กลับตัวด้วย หลักลอยเพิ่นบ่ต้องเอาพี่น้องหลักลอยเพิ่นบ่แม่น หลักลอยบ่แม่น คือเก่าเด้อพี่น้อง เลข3คู่เพิ่นบ่เน้นให้เที่ยวกดก่อนเพิ่นก็บ่เน้นให้เด้ งวดก่อนเพิ่นก็บ่ได้เน้นให้ ตัววงนี่คือมาวงที่หลัง เลข3คู่เพิ่นบ่ได้เน้นให้ มาวงเอาที่หลัง เลขแล้วมาวง บ่แม่นเลขแล้วมาเขียนได้พี่น้องเด้อเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ ล่างวิ่ง ล่างวิ่ง3เอาล่างวิ่ง3ให้ไปขึ้นบนอีกซะ งวดที่แล้วก็ให้3ก็ขึ้นบน จับคู่ ใช่ละ ตัวน้อยแท้35 35 37โอ้ยเขียนสุดเอา39เอาพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่งเด้อ บ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อคือเก่าเพิ่นบ่เน้นให้ คือเก่าแล้วเพิ่นบ่เน้นให้ บ่ได้หลายคู่นะพี่น้องเด้อ บน 3 คู่ล่าง 3 คู่เพิ่นบ่เน้นให้ 16 กุมภา 2567 เซียนบ้านนา บนวิ่ง 1 จับคู่กับ 14 15 17 ส่วนล่างก็วิ่ง 3 35 37 39 บ่มีตัวเน้นตัวเด่น หาพิจารณาเบิ่ง มักตัวใดชอบตัวใดก็เอาไปวิเคราะห์ ไปเทียบเบิ่งหลายๆอาจารย์หลายๆสำนัก คันบ่มักก็ผ่านได้นะพี่น้องเด้อ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ขอบคุณเซียนบ้านนาหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม